เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องกดไลฟ์พอกดไลฟ์นี้ปุ๊บแม่งไลฟ์เลยวะ
พอทุ่มหนึ่งเดี๋ยวกูจะไป standby ที่คอมแล้วกันเผื่อเขาอยากจะให้แก้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยภาพแตกวะ ไอ้เหี้ยภาพยังแตกอะ ไหวปะวะ
อย่างน้อยก็ขอให้ ห้ามห้ามต่ำกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบ
ห้ามต่ำกว่าเจ็ดร้อย
เออ
ได้ไงวะ เข้าไปดูไลฟ์ผมให้หน่อยดิ ได้เหรอ
ไหนอะใน YouTube อ่ะ
อืมเดี๋ยวส่งลิงก์ให้
ห้ามห้ามต่ำกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบอ๋อ
ห้ามต่ำกว่าเจ็ดร้อย
เออ
ภาพแตกภาพอะไรไหมเสียงเสียงโอเคปะ เชิญผมหน่อย เชิญมายัง <coughs>
แป๊บแป๊บ
ดูได้นะ
ปรับภาพได้ปะแล้วก็เสียงโอเคปะ
เสียงน้อย เต็มไปหมด
ไลฟ์ผมมันเหรอเสียงน้อยเต็มเลยไง
ไม่ของพี่ของพี่
ไปเว้ย
หายแล้ว
ไลฟ์ผมมันเหรอเสียงน้อยเต็มเลยแตงโม
ไม่รู้ อ่ะหาย
เอาวะ หลังจากหายไปนาน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
นะครับผมแตงโม
สวัสดีผมแตงโมฮะซ้อมรอแข่งซ้อมรอแข่งครับตอนนี้ ก็หายไปนานนะ
เสียงดัง
ไปเว้ย แตงโม เสียงไมค์มันสะท้อนว่าทุกคนคิดว่าไง
สะท้อนเหรอ
หมายถึง สวัสดีครับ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 สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นี่นี่เสียง เสียงมันออกมาจากไมค์ใครวะ ไมค์พี่ต้นนี่
สะท้อน
รู้สึกเน็ตจะช้าอ่ะคิดว่าไง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ <laughs> ทีมแตงโมฮะทีมแตงโม มืดมืดว่ะมืดมืดว่ะแป๊บนึงเปิดไฟก่อน
ดื้อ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  <coughs>
เป็นไงพี่ภาพกับเสียงของผมโอเคปะใน YouTube พี่ไปไหนวะ
ใคร
พี่โอ๊ต เดี๋ยวนั่ง เอาละ มาวะด่านแรกก็สีซอเลยวะครับผมคิดว่าไงฮะ
สีก็อีกแล้ว โอ้
โฟอีกโฟอีกแล้วครับตอนแข่งนี่พี่เอาแมวออกจากห้องก่อนนะ
วุ่นวาย
ขอโทษ
เขาออกไม่ได้
ไปวิ่งแล้วไปกูอะ แล้ว เออเหี้ย
เออเออ เออ เอ้ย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 อย่าเบียดอย่าเบียดอะไรก็ได้ครับแต่อย่าเบียดครับอะไรก็ได้
อืม อืม
อะไรก็ได้แต่อย่าเบียด ไปละเอ้ย ใครมันเหยียบหัวหัว
แบม
เอ้ย
ฟูฟูไอฟู
เออเออธรรมดาที่ไหนกูไปละ
แบม
ธรรมดาที่ไหนอะ
เป็น
ผมนำวะพี่ผมนำวะ ผมนำลู่เลยนำริ้วเลย
โอ้ ยรำคาญมันจังเลย
เป็นนำพิตามเป็นนำพิตาม นำพิตามเป็นนำพิตาม เป็นพิตามเป็นพิตาม
ไปฮะไปฮะฮัตดอก
อีกาโปป้าอีกาโตป้า
ไปแล้วผมเข้าก่อน
อีกาโปป้าอีกาโปป้า
ผมที่สี่ผมที่สี่หมับ
เป็นเป็นที่พี่ที่ห้าปิ้นไม่ไม่ไม่ห้าแล้วไม่ห้าแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว อีกาโปตา
ทำไมไม่เข้าวะ
อีกาโป เป็นห้าเป็นที่ห้า
เอ้าไอ้เหี้ยไม่มีคนโดดล่วงไปเมื่อกี้ คืออะไรกันครับหน้า พี่แบมอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยพี่แบมกำลังมาวะ
โอ้ย
ต่อยแล้วล่วงฮะไม่ช่วยกัน
ทำ
ไม่มันไม่ช่วยกันหนุนฮะเมื่อกี้เรียบร้อย
กันนั่นแหละกันนั่นแหละ แพ้เพราะอย่างนี้นี่แหละ
<laughs>
นะ ทำไมอ่ะ
ไม่ไรพี่ถึงพี่จะตกรอบยังมีคนอื่นอยู่ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวล ไปแล้ว
ไม่เว้ยมันแค่แบบ พอคนอื่นด้วยไงเข้าใจไหม
<laughs> อืม นั่นแหละอยู่ที่ดวงแล้วเจอคนอย่างนี้ อย่างน้อยพี่ก็เข้ารอบอ่ะ มันน่าจะเอาแต้มของทุกคนมารวมกันนะ มันสงสัยขี้เกียจบวกมั้ยบวกเยอะไอ้เหี้ยเหนื่อย ควรเอาแต้มมารวมกันนะยิงเออถ้าสมมติว่ามีคนตายก่อนเล่นเล่นกันเป็นทีมอย่างนี้เล่นคนเดียวก็ได้เดี๋ยวแต้มเยอะที่สุดอะนะเล่นคนเดียวก็ได้เออไม่ต้องแบบเอาทุกคนมาหรอก ใครแต้มเยอะสุดก็ไอ้นี่
ตอนแรกก็คิดว่าเอาแต้มมารวมกัน
เออ ที่จริงควรเอาแต้มมารวมกันนะ ไม่งั้นแบบ
เล่นทีมทำไม
มัน เออ มันก็ได้เปรียบเสียเปรียบเลยมัน
ขอโทษ
ถ้าสมมติว่ามีเพื่อนเราสามคนที่เหลือแม่งตกรอบแรกหมดเลยแล้วไอ้คนนี้แม่งได้มงกุฎอย่างนี้แม่งก็ชนะ เออแม่งเหมือนแบบเล่นคนเดียวไอ้เหี้ยมันไม่เหมือนเล่นเป็นทีม
ขอโทษแทนพี่เอสด้วยครับ
แปลกๆนะ แปลกๆนะแปลกๆอ่ะแปลกๆนะ
ขอโทษแทนพี่เอสด้วยครับ
ไม่ไม่ไม่
หมายถึงไม่ใช่
มึงยุ่งกับผม
โอเค
เอ้ยแตงโมผมแตงโมเองแตงโม ผมจำแตงโมพี่ ตอนที่ผมเล่นกับพี่โอ๊ตแม่งแตงโมสามอันติดเลย แม่งเป็นไป
Google ส่งของขวัญให้เด็กที่อินโดนีเซียที่ชื่อว่า
เป็นไปได้ยังไงวะ
Google
อะไร
ฝันดีนะลูก NVIDIA จี ที เอ็กซ์ สามเก้าสามศูนย์เก้าศูนย์
เฮ้ย มีแตงโมปอกเปลือกด้วยเห็นไหม องุ่นกล้วยองุ่นกล้วยเห็นแตงโมปอกเปลือกปะ
ไม่
โอเค องุ่นกล้วยองุ่นกล้วยองุ่นกล้วย
อันนี้เหรอวะ
ใช่ แอปเปิ้ลองุ่นแอปเปิ้ลองุ่นส้ม
ไอสัตว์ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
แอปเปิ้ลองุ่นส้มแตงโมพี่ต้องพูดดิ
กูก็จำมากูอยู่เหมือนกัน
นี่ผมจำได้หมดแล้วผมจำได้หมดแล้ว เฮ้ยนี่ไงอันนี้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  แอปเปิ้ลองุ่น
อย่าดึง
นั่นไงร่วงแล้ว เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะใครร่วงแล้ว
ใครล่วงเอโอ
เงียบอยู่นะ
น่ารัก
กล้วยส้ม องุ่นเชอรี่ส้มกล้วย
มาแล้วแตงโมองุ่นกล้วยแตงโมองุ่นแตงโมชัวร์แตงโมชัวร์
อง องุ่นเชอรี่ส้มกล้วย
ไปกล้วยกล้วยอันนี้กล้วยอันนี้ อย่าเบียดอย่าเบียดอะไรก็ได้แต่อย่าเบียดอะไรก็ได้แต่อย่าเบียดไอ้พวกเหี้ยหืมเกือบแล้ว <laughs> แทงโมล่วงไปหนึ่ง
ล่วงแล้วครับ
อาย
ล่วงไปแล้ว
อายไหมพี่อยู่สามคน
ก็บอกแล้วว่าอย่าท่องมันจะจำศัพท์กัน
อ๋อพี่ไม่ตามผมมาก็ได้ผมจำได้
อ่ะอี <laughs> กูก็บอกกูท่องของกูอยู
แต่เมื่อ่กี้จำได้ปะล่ะ
โอ้โห
ก็มึงท่องไง
ไม่เกี่ยวกับผมเลย
เอ้า
อะไรอ่ะ แล้วคนไปยืนตรงพี่เยอะเลยนะ
มึงต้องตามคนที่ไปเยอะ
แล้วแม่งก็มาแล้วแล้วพวกมันก็มาตรงผมแล้วพี่ก็ยังยืนอยู่
ๆกูเจอสลามอีกแล้วเนี่ย
ไหนดูสิพี่แบมจะไปถึงไหนกันเชียว
ไปที่ safe ที่สุด
โอ้ยโอ้ยอย่าเบียดไอ้เหี้ย
เนี่ยชอบเจอแบบเบียดเบียดอย่างเงี้ย
อืมแม่งชอบเบียดไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเบาเบาเบา
กูเจอมันเบียดตลอดเลยอ่ะกูตายแล้วนะปิ้น
ตายแล้วเหรอ
ก็บอกอยู่ว่าเจอเบียด
เฮ้ย เฮ้ยเปรต ไปละ มีคนไปถึงยังวะ เฮ้ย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 อย่าล้มอย่าล้ม แตงโมมามาแล้วครับแตงโมมาแล้วฮะ เฮ้ยโอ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 ้ย เบาได้เบาเบาได้เบาก่อนไอ้สอง เฮ้ย warp warp คิดว่าไงอะ
บอลวาบ
warp อะคิดว่าไงครับ
เอาแค่เก้าคนเองเหรอ
คนมันออกไงพี่ ตอนแรกมาสิบสามคน เหลือไอ้นี่คนเดียวแล้ว ไม่น่ารอด เฮ้ยรอดวะรอดวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวโยก
เกือบเกือบโอ้ยเฉียดดากมึง ไม่รอดแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ไอ้สองคนนี้แม่งก็ตีกันนะไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงรีบเข้า
น่าตายเองไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมึงแกล้งเขาไอ้เปรต
เอาเรียบร้อย
ตายเองเลย รอบชิงแล้ว เนี่ยถ้าเราไปเล่นแข่งแล้วเราเจอแบบเนี้ยเราจะได้แต้มน้อยมากเลย ไม่ชอบเลยวะด่านเนี้ย
ถนัดไม่ใช่เหรอ
อืม ไม่อะ ถึงถนัดจะก็ไม่ได้ชอบอะ you know ไม่มีคนมาอยู่กับผมด้วยวะเนี่ยคิดว่าไง เฮ้ย เอ้าล่วง เออเอออยู่ไหนเนี่ย เอ้าล่วงเนี่ย มีคนโดนชิงหางเกิดขึ้นแล้ววะ
หางหายไปแล้ว
เริ่มหนัวแล้วเริ่มหนัวแล้วเริ่มหนัวแล้ว เอาวะเอาวะ เอาวะ
เฮ้ยมันขึ้นมา
เอาวะมันจะขึ้นตรงนั้นได้อย่างไงวะ เฮ้ย
ปิ้นเลย
ไม่ไม่เงยวิ่งเลย
เฮ้ย มึงนี่มันจริงๆเลย โค <laughs>
ตอนแข่งขอให้เล่นได้อย่างนี้เถอะ มาว่ะ โอ้ยไม่มีตัวไฮไลท์โทรแย่ว่ะ เดิมอยู่ มาเปิดเราแรกก็ได้มงฮะคิดว่าไงครับทุกคน แต้มเท่าไหร่เหอะ เฮ้ยพันหนึ่ง พันหนึ่งว่ะ จบละ
เฮ้ยมีคนเปลี่ยนสีหน้า
เฮ้ยเปลี่ยนสีหน้าว่ะพี่พี่เปลี่ยนสีหน้าเหรอ
พี่ไม่ไหวแล้ว โกรธ
เหลืองเชีย
<laughs> พี่เปลี่ยนสีหน้าวะ
จืดจืดจืดกลัวแพ้จังเลยอ่ะ
ขำๆพี่เล่นขำๆพี่
ไม่มีใครซีเรียสใช่ไหม กูก็จะเล่นไปเท่าที่กูเล่นได้นั่นแหละ
ผมผมไม่ซีอ่ะพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตอ่ะอาจจะซีพี่โอ๊ตอ่ะ
มันบอกว่าเล่นขำๆแต่มันอะซีเรียสสุดเลย
ผมเริ่มหิวข้าวแล้ว
มันแอบฟังอยู่แน่เลย ไปกินข้าวก่อน
อีกสักตาสองตา กินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวไปอาบน้ำทานบอกว่า สองทุ่มใช่ไหม
เออ ได้เล่นกีตาร์อย่างเนี่ย ดิซี
ด่านนี้นี่ สนุกสุด
ฮึบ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 
โอ้ว่ะทีมแตงโม
ฮึบฮึบ ฉีกขวาไปแล้วครับ
เฮ้ยดึงหาพ่อมึงเหรอ เฮ้ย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  กระโดดได้แต่อย่าล้มไอ้เปรต
ไปแล้วเป็น วิดึงทำไม
<laughs> พี่โออยู่ไหน
เหมือนมีโปรเลยอะ เหมือนมีโปรเลยอะ
มีเหรอ จริงปะน่ะ
มันกระโดดชนพี่แรงมากเลยเว้ย
คนไหนวะคนไหนคนไหน
ไม่รู้ว่าสีน้ำตาลอะ
ไอ้นี่ปะไอ้ไอ้หน้าไอ้หน้าหมีปะไอ้หน้าลิงปะใช่ใช่ลิงปะ
มันน่าจะเข้าไปแล้วนะมันน่าจะเข้าไปแล้วนะไม่รู้อะไม่ชัวร์ว่ะ
เออไม่เหมือนเหมือนวันนั้นเลยที่ผมเล่นแม่ง
นี่คือมันโดดชนพี่แบบปิวเลยอะเออแบบ What the fuck
เฮ้ยไอ้ตาไอ้ตาเมื่อวานที่ผมเล่นแม่งมีคนโดดจนผมร่วง
เราดู เฮ้ยไงตอนเราแข่ง
น่าจะไอ้ลิงแน่เลยไอ้ลิงมั้ง
ตอนเราแข่งเจอโปรเขาก็รีให้ไม่ใช่เหรอ
นี่มันมีสองตัวมันมีลิงกับช้างแมมมอส
นั่นแหละนั่นแหละ ตัวหนึ่งอะ
มันมีน้ำตาล
โอ้ยเอ้ยมันเออมันมีเออเออมันมีน้ำตาลทั้งตัวอีกนะ
น้ำตาลทั้งตัวอย่างนั้นอะ
ไอ้เหี้ยน้ำตาลเยอะยังวะ ฉกไข่แน่นอนในวันนี้ ไม่ใช่โอ้โหด่านนี้โคตรเกลียดเลยเหี้ย
โอ้ยปวดหลัง
ด่านนี้คือแบบ ถ้าวิ่งมาถ้าวิ่งมาจังหวะที่มัน ตีพัดลมตีหน้า <laughs> แตกอะ
หาจังหวะดีๆ
แล้วไอ้ตานั้นนะผมเล่นแล้วแบบไอ้เหี้ยแม่งผมขึ้นไปแม่งตีแม่งตีอยู่นั่นแหละ
แล้วพุ่งทะยาน
ปวดหัวเลย
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย เออ เออ
โอ้ย
เอาล่ะกูโดนตีมาข้างหลังไอ้สัตว์
ดึงกูทำไม เฮ้ยขอบใจที่ดึงกู
นกนกนกอย่าเบียด
นี่ครับไป new checkpoint เลยอ่ะคนจริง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 ไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยล่วงอีกไอ้เปรตกูไม่น่าเลยกูไปแล้ว
โอ๊ย
เฮ้ยใครอะพี่โอ
หืม
ผมอยู่หลังพี่ เราผมด้วย
เออ
อ้าวพี่กระเด็นไปได้ไงวะ
ไปแล้ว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 อย่าดึง
เฮ้ย ใครกระเด็นมาหน้ากูว่าเมื่อกี้ ถามจริงก่อน
เข้ามาแล้วนะ
โอเคผมกำลังไปผมกำลังรอดวะ
ทันไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งดันเข้าเส้นชัย
โอ้มึงด่านอีกแล้วเหรอ
แม่งดันเข้าเส้น
ไอโอได้ได้ได้
ทันนะทันนะพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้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 
ทันอยู่ทันอยู่
อุ้ยมีคนกระเด็นมีคนกระเด็น
ไปไปไป โอ้มันดึง
อือฮึ ดอกดึงทำเหี้ย
สามคนสุดท้ายสามคนสุดท้าย เรียบร้อยครับ เอ้ยอีแมมมอสกับลิงมันตกรอบไปแล้วอะ
คนไหนวะ
เหลือน้ำตาลทั้งตัวอยู่ตัวเดียวอะเอ้ยเหลือหนูตัวหนึ่งนี่หว่า
ลิงลิง
ลิง
อ่ะมันคือลิงเหรอ
เออตัวอะไรมันคือตัวอะไรตอนนี้ผมงงเลย
ไม่ใช่หนูอ่ะพี่ว่าหนู
เหมือนขี้เลยตัวนั้นเสียงตาทั้งตัว
มันมีน้ำตาลครึ่งเขียวอีกด้วยนะ
<laughs> ยังมีอีกเหรอ
เยี่ยด่าดีอีกแล้วโอ้
สัตว์
ผมยังชอบเลยวะตอนนี้
โดนไม้ตีหน้า
อย่าหาทำทุกคนยืนตรงกลาง <laughs> อย่าหาทำ
พี่ก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางอ่ะโดนอีผลไม้อ่ะเด้งใส่หน้าแล้วไม่อยู่ตรงกลาง
เอ้ยตอนนั้นอะ
แล้วไม้ก็มาตีหน้าเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เอ้า FallGuys not responding อะไรอะ
เอ้า อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมหลุด
ปินหายไป
ปิ้นปิ้นหายไปแล้ว
เชี่ย FallGuys หลุดไอ้ซาด
ปิ้นไหนบอกว่าปิ้นไหนพี่บอกพี่เชื่อปิ้นได้
พี่ผมได้มงไปแล้วตาเมื่อกี้
โอ้ยกู เป็นอะไรกั
ปิ้นมึงชิด
นเป็นอะไรกัน
ไม่ใช่แบม มึงชิดสักทาง
ไปแล้วเฮียจบแล้ว
ไปแล้ว
FallGuys หลุด เรียบร้อย
โอ้ย โอ๊ตอะไรนะไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้
บอกว่าให้ชิดชิดชิดทางสักทางไว้อะ
งั้นเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมไปกินข้าวอาบน้ำแล้วเดี๋ยวสองทุ่มมาเตรียมแข่งละ
อ๋อฮะ ไม่ต้องโดด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไม่ต้องโดดฟังกูดิ